สวัสดียามแลงครับมื้อนี้ครับแม่โขง ออนทัวร์พามาเลาะริมโขงสัมผัสลมหนาวที่ ททท.สำนักงานจังหวัดนครพนมครับเพิ่นเปิดบ้าน Open House ให้นักท่องเที่ยวประชาชนมาเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็แชร์เที่ยวชมฟรีครับอุโมงค์ไฟดาวล้านดวงผสมกับทุ่งอีสานครับนี่สวยงามอลังการครับอยู่บริเวณตึกเหลืองด้านหน้า ททท.นะครับนี่ ใครที่มาเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ช่วงคริสต์มาสครับก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ฟรีครับบ่นี้นะทั้งตอนกลางเว็นทั้งตอนกลางคืนจนฮอดสามทุ่มหมดครับถ้ามาในช่วงห้าโมงแลงเป็นต้นไปเพิ่นก็จะเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ชมความสวยงามนะครับบรรยากาศริมโขงครับเฮ็ดได้อย่างสวยงามแบบลงตัวเลยครับนี่ สำหรับซุ้มอุโมงค์ไฟบริเวณนี้อยู่ภายใน ททท.สำนักงานนครพนมถนนสุนทรวิจิตรริมแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองนครพนมครับ มาเที่ยวมาชมกันได้ครับ อันนี้แม่นบรรยากาศภายในงานครับ ททท.นี่เพิ่นได้เอาเมนูเด็ดมาสู่ภายในงานครับ ขนมปากหม้อสีเทพครับซึ่งเป็นร้านเด็ดร้านดังเจ้าเก่าที่คนต่างถิ่นที่มาเที่ยวนครพนมต้องแวะซิมนะครับนี่
สำนักงานนครพนมค่ะได้ให้เกียรติกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานวันนี้นิดนึงนะคะว่ามีความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ
โอ้โห แซ่บบ่ครับ
แล้วก็มีความตั้งใจดีๆยังไงในการจัดงานนี้ขึ้นนะคะเรียนเชิญ
อร่อยมากเลย แซ่บบ่ครับเนาะ ข้าวซอย
ธัญพืชข้าวซอยมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งข้าวซอยขนมปากหม้อนะครับพวกผ้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปครับเป็นไผที่มาเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดนครพนมครับนี่มาซิมกันเลยครับเพิ่นก็วางขายแล้วก็มีถนนคนเดินอยู่แถวถนนหอนาฬิกาครับแนวแซ่บทั้งนั้นเลยครับบนนะฮะนะ
บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะสบายๆริมโขงนะคะ ทางทททสำนักงานนครพนมนะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คนะคะ ใน ที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาเยือนนะคะ บ้านของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นงาน Open House นะคะ
สวยงามอลังการครับ ดวงดาวแล้วก็แสงไฟทุ่งอีสานผสมกันได้อย่างลงตัวครับใครที่วางแผนมาเที่ยวคริสต์มาสแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกสี่ ที่นครพนมนะครับมีความสุขแน่นอนครับอากาศหนาวพร้อมเพราะว่านครพนมนะครับหนึ่งในเจ็ดจังหวัดที่หนาวที่สุดในประเทศไทยครับนครพนม Winter Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหนึ่งในจุดที่น่ามาถ่ายรูปแล้วก็มาเช็คอินที่ริมโขงนะครับ อุโมงค์ไฟครับเพิ่นจัดไว้เตรียมงานนครพนม Winter Festival ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกสี่ ครับพี่น้องครับบรรยากาศอุโมงค์ไฟอยู่เทิงสะพานเทพประธานพรอยู่ริมแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับอยู่แถวๆไอ้ถนนคนเดินนะครับถนนสุนทรวิจิตรหอนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปข้างในเบิ่งบรรยากาศงามๆมื้อนี้ครับลมแรงอากาศเย็นเลยครับ สวยงามอลังการครับ อุโมงค์ไฟครับนี่ดาวล้านดวงอยู่บนดินครับ ครับบรรยากาศครับประชาชนนักท่องเที่ยววัยรุ่นครับพากันมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับ จุดนี้นะครับเข้าชมมาเที่ยวฟรีครับ ในช่วงไอ้ยามหนาวหรือว่าคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ครับมาเที่ยวกันได้ครับ
ดีๆนะน่ารัก
จุดชมวิวที่มีความสวยงามครับ ใหญ่ขึ้นมาถ่ายรูปครับ สังเกตเบิ่งทางเทิงครับที่เป็นริบบิ้น สี colorful นะครับลมพัดนี่แห้งขนาดครับ
มันมองมันมอง หนึ่งสองสาม คุณจ๊อบไป
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ ลมหนาวที่นครพนมครับ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวมาชมบรรยากาศอุโมงค์ไฟ เพิ่นเฮ็ดไว้เตรียมงานนครพนม Winter Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเอาไว้เคาท์ดาวน์นะครับนี่บรรยากาศประชาชนครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาย่างชมความสวยงามความอลังการพี่น้องเอ้ยดาวล้านดวงอยู่เทิงสะพานเทพประธานพรครับ โอ้ยพี่น้องครับจังมาเลยครับนี่ตอนนี้นะ ครับ อันนี้จะเป็นไอ้จุดเช็คอินครับกินลมชมวิว at นครพนมครับแม่โขง Walking Street ครับเป็นไอ้จุดกลางถนนคนเดินนะครับ
โอ้
ครับในจุดนี้ก็งามครับนี่
ไปถ่ายกัน
สีสัน colorful ภายในอุโมงค์ไฟครับ
สอง สวยนะตรงนี้สวย
ผมถ่ายให้เบิ่งเพราะในกี่ฮอดบ้านนะครับหยุดยาวปีใหม่นี่ครับใครยังหาบอนเที่ยวบ่ได้ครับมานครพนมนี่แหละครับนี่บอนเที่ยวมันงามแฮงพี่น้องสวยงามอลังการเลยแหละครับวิวหลักล้านครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศบอนนี้ครับนี่ลมโคตรแฮงเลยครับนี่ ใครที่จะมาเที่ยวนครพนมในช่วงหยุดยาวว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่า ปีใหม่นะครับเตรียมเสื้อแขนยาวมานำด้วยครับ เพราะว่ามันหนาวนะนี่คุณนะ พี่น้องคุณ สุดยอดเลยครับ จุดนี้ครับเป็นเฮ็ดได้อย่างสวยงามเลยนะครับมันมีไอ้ริบบิ้นสีสัน colorful ผมเลยมักบอนนี้ครับนี่ไทยวนไปวนมาอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ที่นครพนมนะครับในช่วงคริสต์มาสหรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ จะมีอุโมงค์ไฟหรือว่าซุ้มไฟเฮาถ่ายรูปนี่ไอ้หลายจุดเลยครับบ่ว่าจะเป็นไอ้บริเวณตึกเหลืองททท.สำนักงานจังหวัดนครพนมแล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่ก็คืออุโมงค์ไฟทางจักรยานเทพประทานพรแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งไอ้อยู่สามแยก ลานแลนด์มาร์คจังหวัดนครพนมครับเราก็สามารถเลือกมาถ่ายรูปเซลฟี่ได้ตามจุดต่างๆที่เพิ่นจัดไว้ให้นะครับ ถ่ายรูปเข้าเที่ยวที่ฟรีครับ
ไม่เมื่อกี้มันวูบ วูบเลย
พี่น้องเอ๋ยอยากเห็นก็ให้มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วเจ้าสิเห็นสงบร่มเย็น นครพนมเมือง ไผว่าเมืองอีสานเศร้า เคยมาห่มดาวเบิ่งทิวเขาหิมโค้งแล้วบ่ ไผว่าคนนครมอสอ หากได้มาพบแล้วสิหลงความงามมาไหว้องค์ศรีสัตนาคา สักครั้ง สิได้พลังสิเกิดศรัทธาน้อมนำมาเบิ่งเหือไฟยามออกพรรษางดงามวัด
สวยงามอลังการครับบรรยากาศยามคืนซุ้มอุโมงค์ไฟถึงทางจักรยานเทพประทานพรเพิ่นเตรียมไว้เคาท์ดาวน์ปีใหม่ครับให้คนมาเที่ยวมาเช็คอินนะครับนี่ ลมหนาวที่นครพนมครับ
เกิดวันอาทิตย์พระธาตุพนมได้อุ้มชู พระธาตุเรณูคนเกิดวันจันทร์ได้พึ่งบุญเกิดวันอังคารไปไหว้พระธาตุศรีคุณ คนเกิดวันพุธกลางวันเสริมบุญ ไปกราบพระธาตุมหาชัย พระธาตุมารุกขานครแน่นอนที่สุด คนเกิดวันพุธกลางคืนยึดเป็นร่มใจ วันพฤหัสพระธาตุประสิทธิ์ทุกคนต้องไป วันศุกร์ไปไหว้พระธาตุท่าอุเทนวันเสาร์ร่มเย็น ไปกราบองค์พระธาตุนคร โอเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอยากเห็นก็ให้มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วเจ้าสิเห็นสงบร่มเย็น นครพนมเมืองงาม